วิธีจับพระเครื่อง การจับพลังพระมีจริงหรือไม่ อันนี้มันก็ต้องลองดูกันนะครับ ข้าพเจ้าเคยใช้มาแล้ว ปรากฏว่าได้ผลดี อย่างแรกนั่งสมาธิบ่อยๆก่อนครับ ฝึกจิตให้นิ่ง ทางนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่สามารถเช็คพระเก๊หรือแท้ตามหลักสากลได้นะครับ วิธีจับพลังพระเครื่อง สำหรับท่านที่สงสัยว่า พระที่บูชามามีพลังด้านไหน หรือสมเด็จหรือเหรียญเก่าๆที่บ้าน ที่ตกทอดกันมาถึงท่าน อาจเป็นของแท้ก็ได้ ไปหาเซียนก็กลัวว่าเก๊ ไปเช็คพระก็กลัวเสียเงิน เรามีวิธีเบื้องต้นดังนี้ครับ 1. ตั้งนะโม3จบ อธิษฐานขออนุญาต 2. หาพระเครื่อง หรือพระเครื่องรางประเภทอื่นๆก็ได้ ที่ถูกใจมาแทน เผื่อไว้หลายๆชิ้นหน่อย 3. ใช้มือข้างที่ถนัด จับองค์พระไว้เบาๆ ปล่อยหัวไหล่กับแขนตามสบายตามสบาย ข้อศอกตั้งฉาก ถือไว้ลอยๆ ตอนนี้มือจะถือพระอยู่บริเวณท้อง 4. เข้าสมาธิ ระดับอุปจารสมาธิ ถ้าลึกกว่านี้จะใช้ไม่ได้ กำหนดจิตเพ่งไปที่องค์พระ 5. ให้สังเกตอาการดังนี้ 5.1 จะรู้สึกร้อนๆนิดๆที่มือตรงบริเวณองค์พระ 5.2 จะมีความรู้สึกว่ามีแรงดึงหรือผลักออกจากองค์พระ ให้ปล่อยและประคองมือไปตามองค์พระ 5.3 ทีนี้ก็มาเลือกพระใส่กัน โดยดูอาการตามนี้ 1. ถ้าองค์พระดึงมือวิ่งไปด้านหลัง แล้วกลับมาที่เดิม แล้วไปเรื่อยๆ แปลว่า มีกำลังทางด้านแขวคลาด 2. ถ้าองค์พระวิ่งวนเป็นวงกลม อยู่ข้างหน้า แปลว่าเป็นพระอธิษฐาน อยากได้อะไรก็ขอเอา 3. ถ้าองค์พระวิ่งไปข้างหน้า แล้วเข้าหาตัว แปลว่าเป็นพระมหาลาภ 4. ถ้าองค์พระวิ่งไปข้างหน้า แล้ววนเข้ามาหาหัวใจ แปลว่าเป็นพระเมตตามหานิยม 5. ถ้าองค์พระวิ่งไปข้างหน้า แล้ววนเข้าหาปาก แปลว่าเป็นพระที่ลงสาลิกาลิ้นทอง 6. ถ้าเป็นองค์พระที่วิ่งออกไปตรงๆ แล้ววิ่งกลับมาตรงๆ เป็นพระที่ลงคาถาคงกระพันชาตรี ผู้รู้บอกว่าให้นิมนต์ขึ้นหิ้งไปเลย และออกพระเมตตามหานิยมมาใส่จะดีกว่า เพราะเป็นพระร้อน 7. ถ้าองค์พระวิ่งวนขึ้นหัว แปลว่าเป็นพระที่ลงไว้ครบทุกอย่าง หรือลงไว้หลายอย่าง เช็คยากกว่าพระที่ลงพลังไว้อย่างเดียว กว่าพระจะเริ่มเคลื่อนบางทีก็ต้องรอนาน 8. ถ้ารู้สึกเริ่มเมื่อยแขนให้หยุดทันที เพราะตอนนี้ถ้าคุณถืออะไรไว้ในมือ แล้วคุณอยากให้วิ่งแล้วก็ คุณจะแยกไม่ออกแล้วว่า เป็นแรงที่คุณออกแรงผลักไปเองโดยไม่รู้ตัว หรือเป็นแรงดึงจากของในมือ วิธีที่ 2 คาถาที่ปลุกพระได้จริงๆ ผมลองมาแล้ว ใช้จับพลังพระเครื่องนะครับ นะโมสังวิทา ปุกยปะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ นะมะอาอุ อรหังพุทโธ ต้องจิตเป็นสมาธิก่อนนะครับ จึงจะใช้ได้ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง